สวัสดีครับผมได้รถใหม่ก็เอามารีวิวเลยนะฮะกับ Estoura นะฮะ เหมือนเป็น body พันผสมอะระหว่างปีกหลังก็ Tiger Double X ตัวกระจกนะฮะส่วนฝาครอบก็จะเป็น X f o l y นะฮะ ด้านหน้าผมไม่รู้ว่ามาจากทรงไหนแต่ว่าปีกซ้ายขวาเนี่ย ซ้ายขวากับตัวหน้าสุดเนี่ยก็น่าจะมาจากตัว ซิลวูฟนะฮะทรงจะคล้ายๆนะฮะ ก็นั่นแหละพันผสมแต่รถสีส้มเท่มาก รหัสเป็น 18659 นะครับก็ เรามีสเปคมีอะไรบ้างนะฮะ สเปคที่ได้มาก็เหมือนพวกรถมอเตอร์ รถทรงล้อกลางนั่นแหละนะไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ body เป็น ABS เกียร์ 3.5.1 นะฮะเขียวชมพู ยาง ต่อให้เขาจะบอกว่าเป็นยางล้อเล็กแต่ว่าจริงๆมันก็คือล้อกลางนะฮะ part สีดำ ล้อ ตัว ล้อเป็นล้อกลางสีเทาสีออกเทาๆแล้วก็ยางไม่ใช่ super hard มันคือยางธรรมดาธรรมดาหรือที่เรียกกันว่ายางนิ่มนะฮะโอเค ไปดูข้างในกัน body สีส้ม ชุดเฟืองคงไม่ต้องพูดถึงนะฮะ โครงสีดำ ล้อ สีเทาด้านเทา เห็นปะ ยางนิ่ม ชุด part สีดำ นะฮะ คู่มือการประกอบจะเป็นแบบรุ่นใหม่นะก็คือเป็นเนี่ย เล่มๆอย่างนี้ สติ๊กเกอร์นะครับ โอเคตัวนี้มีทำสีไหมตัวนี้มีทำสีไหมตัวนี้ก็ต้องมีทำสีสินะ เปิดดูกันเลยดีกว่าเนาะ มีไม่มีทำสีแต่อย่างใดมีแค่พ่นสี อย่างเดียวนะฮะ สี ไบลิเนต ก็น่าจะเป็นส้มสว่างๆนะฮะส้มซีดๆจางๆนะ ไม่มีทำสีเลยอ่ะ เจ๋งว่ะ ก็เท่ากับว่าติดสติกเกอร์อย่างเดียวง่าย โอเค ก็ เดี๋ยวประกอบกันให้ดูนะฮะ รหัส1ไม่ใช่ limited ก็ ออกมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นเยี่ยงไร โดยขั้นตอนแรกอย่างที่ทราบกันใครที่ติดตามช่องนี้มาเราจะประกอบตัว รถโครงรถก่อนแล้วก็ตามด้วยสติกเกอร์พร้อมติด body นะฮะ ตามนี้ไปดูกันเถอะ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัว body เอ้ยไม่ใช่ตัวโครงที่ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้ประกอบให้ดูเพราะว่ามันมีคลิปการประกอบอยู่แล้วแล้วก็มันก็เหมือนเดิมไม่ได้ประกอบ ไม่ได้มีแบบลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เราจะมาเจาะจงที่ body ดีกว่าแล้วก็การติดสติกเกอร์ ตัวนี้ body ตัวนี้ปีกจะติดมาให้เรียบร้อยเลยไม่ได้มีแยกแต่ประการใดแต่ว่าจะเว้นช่องตัวต่อ นะฮะตัวติดตรงนี้นะ วิธีใส่ก็คือเอารูตรงนี้ เสียบเข้าตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้มีการติดสติกเกอร์ด้านในหรือเปล่าก็เลยจะยังไม่ติดนะฮะ ส่วนข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากเสียบเข้าไปปกติเลย แบบนี้ นะ เสียบเข้าไปอย่างนี้ จบเลย นะแล้วก็ดันขึ้นไปแต่เดี๋ยวจะยังไม่ติดอะไรเพราะว่าไม่รู้ว่ามีการติดสติกเกอร์ไหมนะส่วนด้านตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดสติกเกอร์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งตัวนี้ผมได้เกริ่นไปตอนแรกแล้วว่ามันไม่มีทำสีเพิ่มเติมนะติดไปเลยเพียวๆนะฮะโอเคไปดูกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัว body ก็จะบอกว่าสติกเกอร์ติดง่ายมากและแทบไม่มีทับซ้อนอีกทั้ง ส่วนที่มันเป็นรอยตัด เกรดบางจุดเนี่ยมันมีสติกเกอร์แปะทับนะฮะไม่ต้องดูไม่ต้องรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สายตาไม่ต้องรู้สึกว่ามันขัดหูขัดตาเพราะว่ามันมี ติดทับเรียบร้อยเลยนะฮะ โดยรวมถือว่าโอเคครับสติกเกอร์ติดไม่ยากแล้วก็บางอย่างอ่ะอย่างตรงเนี้ยถ้ามันกลัวเบี้ยวนะไม่เป็นไรหรอกมัน fix fix ไว้แล้ว เห็นป่ะ มันติดตั้งแต่จุดด้านในตรงนี้ลากมาเลย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ สติกเกอร์ตรงกลางหัวในตรงแน่นอน แล้วก็ตรงนี้ก็ fix คือ เอาตรงๆมันแทบจะ fix หมดเลยนะ การติดสติกเกอร์ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าติดสติกเกอร์จะเบี้ยวแต่อย่างใด ที่จะเล็งๆหน่อยก็น่าจะเป็นจุดนี้นะฮะ ตรงนี้ที่ต้องเล็งหน่อยว่าให้มันแบบตรงนะ เนี่ยที่เหลือไม่ยากเลย ง่ายมาก โดยรวมชอบ สีคล้ายๆรถ Limited Evangelion โครง MS นะฮะ ซึ่งหายากแล้วไม่มีตัวให้ดูแต่โทนสีจะคล้ายกัน ส้มแล้วก็พาด สีน้ำเงิน น้ำเงินอมม่วง สีสว่างสว่างนะฮะ โอเค แปะกัน ล็อกให้เรียบร้อย ก็จะได้ทรงประมาณนี้ มีความเพียวลมและเท่มาก อีกทั้งด้านหลังก็ยกสูงอยู่นะฮะ ก็ พอจะแต่งได้ ข้างหน้าก็ยกสูงอยู่ ก็พอแต่งได้นะฮะ ถ้าใครจะเล่น standard นะ ก็แนะนำ คันนี้ก็ถือว่าโอเค ส่วนตรงนี้ ตรงปีก การติดสติกเกอร์ตรงปีกเนี่ย มันจะติดตั้งแต่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ สติกเกอร์จะแยกเป็น2ส่วน ก็คือติดจากด้านข้างมาลากยาวมาจนถึงส่วนตรงนี้ นะฮะ มันจะเชื่อมต่อกัน เล็งไม่ยาก โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกัน สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณา สมัครสมาชิก หรือว่าจะโดเนท Super Thanks ด้านล่างก็ได้ แล้วก็ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้ มีลิงก์เพจกับลิงก์ Shopee ด้านล่างนะฮะ ใต้คลิปเลย กดเข้าไปดูได้ ทักไปทางเพจเขาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ